บางครั้งทำไมติดทองแดง บางครั้งผมเองก็สงสัยอยู่เหมือนกันนะครับ ว่านี่กูทำเอาคอนเทนต์หรือเปล่าวันนี้ <laughs> จะทำเยอะไปไหน วันนี้เป็นวันเตรียมขนมปังนะครับ ก็ทำ sourdough ทั้งหมด 6 อย่างด้วยกัน เริ่มแรกกันด้วย Darky Original ครับ แล้วก็ที่กำลังนวดอยู่ก็เป็นโชกุปังส้มอัลมอนด์ครับ ตอนนี้นวดขึงฟิล์มเสร็จเรียบร้อยแล้ว ที่เพิ่งทำไปเมื่อกี้ก็จะเป็นโฮลวีตนั่นเอง ถัดมาเป็นคิวของ Cranberry Walnut จริงๆ รอบนี้เนี่ยจะเปลี่ยนรส แต่ว่ามีคาเฟ่สั่งก็เลยขอพ่วงไปด้วยเลย <laughs> ขายเหมือนเดิม เมื่อกี้ก็ไปตวงโกโก้กับช็อกโกแลตชิพนะครับ ก็จะเป็นคิวถัดไปเป็นช็อกโกแลตแครนเบอรี่ นี่ก็ใส่น้ำตาลนะครับ เช็คความแข็งแรงกลูเตน แล้วก็ใส่เครื่องลงไป สุดท้ายเป็นคิวของ sourdough shiopan ใครที่อยากชิมอยากสนับสนุน สามารถกดไลค์กด Subscribe เฮ้ย ไม่ใช่ อยากชิมอยากสนับสนุนนะครับ สามารถไปชิมได้ที่ร้านคอหมูพระราม 5 ทุกวันเสาร์อาทิตย์จันทร์ บางคนสงสัยนะครับว่าทำไมถึงเอาไปขายที่ร้านหมูย่างทำไมไม่ไปขายตามร้านเบเกอรี่หรือคาเฟ่วะ เพราะว่าผมมี connection อยู่นั่นเองนะครับ หลังจากที่ไปอ้อนวอนเจ้าของร้านมาเนี่ยเขาก็มีเมตตาอนุญาตให้เรานำขนมปังไปวางขายได้ โดยที่ไม่หักอะไรเลย นอกจากเปอร์เซ็นต์ เฮ้ย